ลองทำสิ
ราชบุตรเขย ราชบุตรเขยองค์หญิงถูกดักสังหารราชบุตรเขย องค์หญิงถูกดักสังหาร องค์หญิงอดทนก่อนนะ
ไม่ไหวแล้ว
จิ้งซิน เล่ามาเร็วเข้า
ฮะ
เล่าบ้าอะไรกันเป็นห่วงฉันบ้างสิม่อเหลียนเฉิง
ได้ เงอะ องค์หญิงอดทนก่อนนะ วันนี้ แสงแดดแจ่มจรัส นกขับขานกลิ่นดอกไม้หอมองค์หญิงอารมณ์ดีเป็นพิเศษอยากไปที่ร้านตำราหาซื้อคัมภีร์วรยุทธ์ตลอดทางพวกเราเดินผ่านโอ้ยเจ็บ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 เบาเบาเบาเฮ้ยเดินผ่านตรอกซอยเล็กๆแล้วมือสังหาร 7-8 คนก็ทะยานตัวลงมาเข้าล้อมองค์หญิงข้าน้อยชักมีดที่พกติดตัวออกมาเพื่อสู้กับพวกนั้น แบบไม่คิดชีวิต แต่กระนั้น ข้ากับองค์หญิงแค่2 คนกำลังน้อยสู้คนหมู่มากไม่ได้ดังนั้นเกือบทำให้องค์หญิงกลายเป็นศพบนถนนแหลกเป็นหมื่นชิ้นอีกนิดเดียวก็ม่องเท่งกับเขาไปแล้ว
หล่อนจะเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ไปแล้วนะสร้างปัญหาให้ฉันชัดๆ
คิดอะไรได้ยินนะ
ฉะนั้นจิ้งซินก็ฝีมือดีมากจริงๆบนตัวไม่มีแม้แต่รอยฝุ่น
คุณชายชมเกินไปแล้วโอ๊ยเดี๋ยวเบาเบา
โอ๊ยจับข้าหน่อยข้าลง
ในเมื่อองค์หญิงบาดเจ็บสาหัส ก็พาตัวองค์หญิงกลับไปพักที่เรือนเถอะ
โอ๊ยอย่าสิให้องค์หญิงไปพักที่เรือนหิมะดีกว่าข้าน้อยขอตัวก่อนไม่อยู่เป็นออ่างฮอนกฮูกตาโตหรอก
ทรมาน
กลิ่นเปรี้ยวหวานนี่ น้ำบ๊วยชั้นหนึ่งเชียวนะ
ไม่สนมันละเว้ยอาละวาดให้พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินไปข้าง โมเลนเฉิงนอกจากหัวเราะเยาะข้าแล้วจะทำอะไรได้ดีบ้างฉลาดอยู่คนเดียวสินะแน่จริงก็ขึ้นประลองสิไปชิงอำนาจทหารมาเอาแต่กดดันข้าอยู่คนเดียวยังเป็นลูกผู้ชายอยู่อีกไหมเนี่ย หมดกันหมดกัน ฉันเล่นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเขายังไม่โกรธอีกล่ะหรือฉันยังระเบิดอารมณ์ไม่มากพอ ใช่ไหมล่ะ คนอื่นเขาพูดกันว่าการรักใครสักคนก็ต้องรักตัวเขาทั้งหมดไม่ว่าเกิดแก่เจ็บตายยากจนมั่งมีสำเร็จล้มเหลว เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาบังคับข้าต้องชนะห้ามล้มเหลวด้วยข้าว่าที่เจ้าพูดมามันก็โกหกทั้งนั้นเลย แย่แล้วแย่แล้วเล่นใหญ่เกินไปหรือเปล่านะ ถ้าโอไม่ได้ขึ้นมาก็ซวยสิ
ข้าเคยฝืนเจ้าเมื่อไหร่กันล่ะ แต่ตัวเจ้าต่างหากที่อยากชนะการประลองเพื่อข้า
นี่กำลังชมว่าฉันรักใคร่ให้ความสำคัญเขาเหรอ
ข้ารู้ว่าที่เจ้ากล่าวเมื่อครู่นั้นไม่ใช่ความจริง เจ้าก็แค่ อยากให้ข้าเป็นห่วงให้ข้าโกรธ ให้ข้า ฟื้นคืนความทรงจำ
เจ้าก็บอกข้ามาสิ มีวิธีไหนกระตุ้นได้บ้าง
จะมั่นใจว่าข้าที่สูญเสียความทรงจำไม่สามารถสอนวรยุทธ์เจ้าได้เหรอ สำหรับเจ้า สามีของเจ้าคือบุรุษเช่นนั้นเหรอ
เจ้าเนี่ยนะแต่งกับใครก็ปรับตัวได้หมด ความมั่นหน้าเนี่ย เหมือนข้าไม่มีผิดเลย
แม้วรยุทธ์ของข้าไม่ได้ดีเลิศ แต่ต่อกรกับชีหมวยเอ๋อก็เพียงพอแล้ว
โอเค หยุด โอ้โอ้ จะทำอะไรนะ
สามครั้งพลาดหมด ไม่คู่ควรกับการมีพาหนะ
แม้แต่ม้ายังว่าข้าไม่คู่ควรข้ายอมแพ้ซะดีกว่า
ไอ้ที่จริง เจ้าก็ยังพอมีความแม่นอยู่บ้าง แค่ขาดไหวพริบในการรับรู้ถึงเป้าหมาย ทักษะนี้ไม่มีทางลัด การหมั่นฝึกฝนคือหนทางเดียว
ข้าจะฝึกต่อก็ได้แต่ข้าต้องการรางวัล ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากแค่จุ๊บสักทีก็พอแล้ว ไม่ตกลงก็เลิกฝึก
คอยสังเกตเป้าหมาย
เย้
พอใจหรือยัง
พอใจแล้ว
ตอนนี้ มีไหวพริบในการรับรู้ถึงเป้าหมายแล้ว แต่ถึงคราวประลองกันจริงสนามฝึกกว้างกว่าเป้าหมายสูงกว่าก็หมายความว่าต้องมีระยะยิงไกลขึ้น ดังนั้นการฝึกจะหย่อนยานไม่ได้
จะชมข้าบ้างไม่ได้เหรอเอาแต่กดดันบั่นทอนกัน ระยะยิงไกลแล้วทำไมข้าก็ทำได้อยู่ดีนั่นแหละ
องค์หญิง ฝึกต่อดีกว่านะ
หากว่ายิงระยะใกล้ก็หมายถึงความแม่นยำสูง ถ้าเกิดข้ารู้ตำแหน่งการโยนลูกหนัง เข้ายืนตรงตำแหน่งที่ใกล้ที่สุด ก็ได้แล้วใช่ไหมะ ไม่ฝึกแล้วไม่ฝึกแล้ว ขอพักหายใจหน่อยเถอะ
นี่เจ้าไม่มีแรงแล้ว หรือมีความคิดต่อต้านไม่อยากฝึกกันแน่ หากต้องการทำให้คนและกระบี่รวมเป็นหนึ่งก่อนอื่นต้องให้ปราณกระบี่ผสานเข้ากับสายเลือด
พูดเรื่องเพ้อเจ้ออะไรอยู่นั่น ข้าว่าข้ากับกระบี่นี้นะชะตาไม่เหมาะกัน
เหลวไหล
เอางี้ ข้าสอนเพลงกระบี่ให้เจ้าดีมะ ให้เจ้าดูว่าอะไรที่เรียกว่า คนและกระบี่รวมเป็นหนึ่ง
เพลงกระบี่อะไร
กระบี่ยักคิ้วหลิ่วตา ทุกกระบวนท่านั้นจะต้อง ยักคิ้วหลิ่วตาด้วย มาสิ ปิ้ง ลองทำสิ โอ้ย ผลักอีกก็ล้มอีก
นี่มันกลอุบายชั่วร้ายอะไรของเจ้าเนี่ย
เจ้านี่ไม่รู้อะไรกับเขาซะเลย ยังมีอีกมากมายทีเดียวเช่น เพลงดาบรักผูกพันฝ่ามือเพลิงสยิวกิ้วถึงตอนนั้น ข้าจะสอนเจ้าทีละอย่างเอง
ขอเตือนเจ้าก่อนนะ ชีหมวยเอ๋อนั่นทำเพื่อเอาชนะการประลอง นางกำลังเรียนรู้กับโม่เฟิงหยางมันฝึกฝนที่จวนสกุลโม่อยู่ทุกวัน หากเจ้ายังเอาแต่แอบอู้อีกระวังจะแพ้หมดท่านะ
แต่สมองทึ่มเอ้ย ฝึกก็ฝึกสิพูดถึงชุยเหมยเอ๋ยทำไมกันลังสวยแท้ๆ